สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูหมูผัดกะปิค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีสันคอหมูหั่นชิ้นนะคะ มีพริกขี้หนู มีมะเขือพวง มีกะปิละลายน้ำ มีพริกแกงใต้ มีหอมกระเทียม มีใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นนั่นเองค่ะ นำหมูไปรวนในกระทะนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแบบนี้เลย เหมือนเดิมนะคะ หมูมีมันอยู่แล้ว แม่ก้อยไม่ใส่น้ำมันนะ ก็จะรวนหมูไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำแห้งเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะ แล้วก็จะนำหอมกระเทียมลงมาผัดต่อนะคะ ผัดกับน้ำมันหมูที่ออกมาแบบนี้นะ ผัดไปเรื่อยๆจนหอมกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ เมนูนี้ใครชอบเป็นหมูสามชั้นสามารถทำได้นะคะ หมูผัดกะปิจริงๆแล้วใช้สามชั้นจะอร่อยมากๆนะคะทุกคน แต่วันนี้แม่ก้อยใส่เป็นเนื้อสันคอหมูก็พอนะคะ จะมีมันแทรกมานิดหน่อยนั่นเองเนาะ ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปค่ะจนพริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ
ผัด
วันนี้การปรุงรสของแม่ก้อยก็ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ นี่จะตามด้วยกะปิที่เรานำไปละลายน้ำแล้วเนาะ มันจะทำให้เราผัดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กะปริมาณของกะปิได้ง่ายกว่าการที่จะใส่กะปิลงไปเป็นก้อนนะ ใส่น้ำตาลผงชูรสมีเติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ผัดต่อไปแบบนี้เลยนะ วันนี้ไม่ได้ใส่ซอสหรือว่าน้ำมันหอยหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือปรุงแค่นี้เลย แต่ตบท้ายสุดท้ายนะคะ ก็จะมีปรุงด้วยน้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงเนาะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดมีพริกนะคะ พอดีช่วงนี้มะเขือพวงที่บ้านเริ่มออกเยอะนะ แม่ก้อยก็เริ่มหาเมนูที่ทำเกี่ยวกับมะเขือพวงนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่ากลิ่นนี่คือหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆ ทานกับไข่ต้มก็ได้ หรือจะทานกับไข่ดาวแบบแม่ก้อยก็ได้นะคะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ